โว้วบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างเนื้อวากิวซีฟู้ดแค่ สองร้อยสิบเก้า กินได้หมดเนี่ย
คือนี่เป็นร้านปิ้งย่างที่โคตรคุ้มลับตรงสมุทรปราการเว้ย
ร้าน เนื้อหมูเนื้อวัวทะเลซีฟู้ดแบบจัดเต็ม
รีวิวไจแอนท์บาร์บีคิวแบบอุยอวย
แวะไปกินมาแปลกมาก ที่ร้านจะมีสลัดบาร์ด้วย
มีตู้เนื้อและมีชีสให้เรากินแบบ unlimit
อันนี้ฉันจ่ายเพิ่ม เจ็ดสิบเก้า กินใจแอนแบบพรีเมียมเพิ่มนะ
จัดเต็มเนื้อวากิวเนื้อใบพายออสเตรเลียวากิวมาหมด
ที่สำคัญคือนางมีลิ้นวัวด้วยเว้ย แล้วอันนี้คือนุ่มไม่เหนียวเลย
ก็จีจีกระทะแล้วก็กินได้เลย
ยิ่งเอาไปกินคู่กับน้ำจิ้มใจแอนซีเครตนะ อันนี้คืออร่อยมาก
feel สุกี้ผสมมาล่าหรือจะกินซีฟู้ดหรือว่าน้ำจิ้มแจ่วก็ได้
เออ ยอมรับว่าน้ำจิ้มเด็ดจริง
ยังไม่หมดเขามีขบวนซีฟู้ดมาอีกเพียบเลยกุ้งแม่น้ำกุ้งขาวใดๆแกะเปลือกมาด้วย
ชอบมากโคตรใส่ใจลูกค้าเลยอะ
เธอมีหน้าที่แค่ย่างแล้วเอาไปใส่ปากคือจบปลาหมึกกุ้งแก้วหอยเชลล์ชีส
ท้องแซลมอนอะไรใดๆ พวกเนี้ยคือมาเต็มไปหมดเลยอะแบบมันเลิศมาก
พูดจริงแบบไม่อวย
ลายอาหารพวกซีฟู้ดของนางคือมันเลิศมาก
อยากจะ healthy สักหน่อยก็ไปกินพวกสลัดบาร์ได้
เขามีให้ตักแบบ unlimit เลยจ้า
ของกินเล่นของทอดใด ๆ มาหมดนะ
ไส้กรอกแดงเฟรนช์ฟรายก็มี
ไอติมก็เติมได้ไม่อั้นขนมปัง toast ก็ดีกรอบนอกนุ่มในหอมเนยมาก รสชาติปานกลาง บาร์น้ำเขาก็มีให้เลือกกินอีกเพียบเลยนะ จะกินแบบ slushy ก็ได้
ความคุ้มค่าให้เต็ม สิบ แบบไม่หักไปลองได้ใจแอนสุกี้ อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการจ้า